อ่าอีกคลิปเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องวันนี้ บันฟ้าคึมๆเหมือนเดิม มาเด้อใครว่างก็มาทำคอนเทนต์นำกันเด้อ นี่แหละอยู่นี่แหละน้องมากเนี่ยแหละมา สิบล้อใครว่างก็มาวิ่งดินเด้อ ทำคอนเทนต์นำกันถ่ายคงได้คลิป คลิปเปรียว จะติดบ่น้อรอบนี้ รอดบ่น้อดินเชิงแฉะๆล่ะพี่น้อง ดูอะทางเขา อือ คือจะเป็นตาจมเถอะล่ะ เอาละมาละพ่อแม่พี่น้องอยากเขียว อ้าวนึกว่าแต่จะออกกินน้ำเสย อีกคันหนึ่งก็มารอแล้วโอ้ เปลี่ยนยางแล้วเดี๋ยวละวะ เอาละ มาละอยากเขียวจะรอดหรือไม่ มาแล้วไปละ มารอดหรือไม่เนาะจะได้ใช้บริการแมคโครไหม โอ้ เอาละ เออเอาไปได้เฉยนึกว่าแต่จะติดวะ ไปละลุยลุยลุยละพ่อแม่พี่น้อง แค่นี้ละเด้อใครว่างๆก็มาทำคอนเทนต์บ่อดินนำกันเด้อ